นี่เลยแอมป์ไฟฟ้ากีตาร์ราคาประหยัด นี่เลยครับแอมป์กีต้าร์ไฟฟ้าพกพา รุ่น ที เอส PG สาม ช่องเสียบสายแจ็คกีตาร์ปุ่มปรับเสียง ปุ่มปรับโทนเสียง ปุ่มเปิดปิดเครื่อง ไฟสถานะ ช่องเสียบแจ็คหูฟัง ช่องเสียบปลั๊กไฟ ดี ซี เก้า โวลต์ อันนี้ไปทางด้านหลัง มีขาหนีบกับเข็มขัด ช่องใส่ถ่าน ใส่แบตเตอรี่ขนาด เก้า โวลต์ได้ และทางร้านแถมแบตเตอรี่ขนาด เก้า โวลต์ให้ด้วยนะครับ ลองเปิดเครื่อง เสียบสายแจ็คกีตาร์เข้าไปได้เลย มาลองฟังเสียงกันนะครับ แล้วก็มีทำเสียงแตกด้วยนะครับ เล่นดีดกีตาร์เพราะๆที่บ้านได้เลย อยากลองกดสั่งซื้อตะกร้าสีเหลืองมุมซ้ายมือหน้าคลิปนี้ได้เลยนะครับ